สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลไทยทุกคนนะครับ ทีมวอลเลย์บอลชายไทยได้เข้าร่วมการแข่งขันพิเศษ Alas Pilipinas Invitationals ที่ฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นรายการกระชับมิตร เตรียมความพร้อมก่อนศึก AVC Nations Cup โดยมี 4 ทีมเข้าร่วม ได้แก่ เกาหลี อินโดนีเซีย ไทย และเจ้าภาพฟิลิปปินส์ ไทยและฟิลิปปินส์ต่างโชว์ฟอร์มดีเยี่ยม ชนะรวดมาด้วยกันทั้งคู่ ทำให้แมตช์สุดท้ายที่ทั้งสองทีมโคจรมาเจอกัน กลายเป็นนัดชิงแชมป์ไปโดยปริยาย เส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศ ไทยเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยม ชนะฮุนได เกาหลี ในเกมแรก และเอาชนะทีมแชมป์ลีกอินโดนีเซีย ที่ไม่ได้มาแบบฟูลทีม 100%ไปได้แบบขาดลอย 3-0 เซต ฟิลิปปินส์ในฐานะเจ้าภาพ และเตรียมทีมสำหรับวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก ก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาเต็มที่ การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ไทยปะทะฟิลิปปินส์ เกมนี้เป็นไปอย่างดุเดือด สูสี และตื่นเต้นเร้าใจ กินเวลายาวนานถึง 5 เซต ท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่มจากแฟนๆ ฟิลิปปินส์เกือบเต็มสนาม เซตที่ 1 ไทยออกสตาร์ทโดนนำห่างถึง 3-4 แต้ม แต่ด้วยแรงฮึดและการแก้เกมที่ยอดเยี่ยมของโค้ชปาร์ค รวมถึงการป้องกันบอลที่เหนียวแน่น ทำให้พลิกกลับมาชนะไปได้ 25-21 คะแนน โดยเฉพาะฟอร์มของกฤษฎาที่ทำแต้มสำคัญ และอนุรักษ์ อมรเทพ ก็ช่วยทำคะแนนได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ เซตที่ 2 ไทยเริ่มต้นได้ดี ออกนำถึง 3-0 แต้ม แต่ฟิลิปปินส์แก้เกมมาได้ดี มีการตีฉีก การหลอก และการบุกที่หลากหลาย ทำให้บล็อกของไทยจับทางได้ยาก ฟิลิปปินส์เริ่มพลิกแซง และอาศัยโมเมนตัมจากเสียงเชียร์ ปิดเซตไปได้ 25-21 คะแนน เซตที่ 3 โค้ชปาร์คแก้เกมมาดุดันอีกครั้ง ไทยออกนำห่างถึง 6-2 คะแนน จากการบล็อกของกฤษฎา และการเซตไม้ตายที่ทำให้คู่แข่งสับสน แม้จะมีข้อผิดพลาดบ้าง แต่อมรเทพก็ยังคงเป็นตัวทำแต้มหลักที่เด็ดขาด อย่างไรก็ตาม ในช่วงท้ายเซต ฟิลิปปินส์อาศัยความนิ่ง ความเด็ดขาด และโมเมนตัมพลิกกลับมาชนะไปได้ 25-22 คะแนน ขึ้นนำไทย 2-1 เซต เซตที่ 4 ไทยเริ่มนิ่งมากขึ้น ไม่มีความกังวล และเล่นด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม กฤษฎาบล็อกได้ดีขึ้น และอมรเทพยังคงโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับ ไทยออกนำห่างถึง 10-5 คะแนน และสามารถรักษาฟอร์มได้ดีตั้งแต่ต้นจนจบเซต ปิดเซตไปได้ 25-21 คะแนน ตีเสมอ 2-2 เซต ทำให้เกมต้องไปตัดสินกันในเซตสุดท้าย เซตที่ 5 ไทยเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยม ออกนำ 3-0 คะแนน แต่ฟิลิปปินส์ที่มีโมเมนตัมที่ดีกว่าจากเสียงเชียร์ในบ้าน ก็ไล่ตามมาได้ ผู้เล่นไทยเริ่มกดดันและทำผิดพลาดเอง ประกอบกับการเสิร์ฟที่หนักหน่วงของฟิลิปปินส์ทำให้โมเมนตัมเทไปทางเจ้าบ้าน แม้ไทยจะสู้ได้อย่างเต็มที่และไล่ตามมาได้ถึง 10-10 แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถปิดเกมได้พ่ายไปอย่างน่าเสียดาย 12-15 คะแนนในเซตตัดสิน ทีมวอลเลย์บอลชายไทยพ่ายฟิลิปปินส์ไป 2-3 เซต 25-21 21-25 22-23 12 25-21 และ 12-15 คว้าตำแหน่งรองแชมป์ถือเป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยม และสร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก แม้จะไม่ได้แชมป์แต่ฟอร์มการเล่น การแก้เกมของโค้ชปาร์คและสภาพจิตใจที่สู้ของนักกีฬาไทย ก็แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ดี คิดเห็นยังไงกับทีมชาติไทยในวันนี้ คอมเมนต์มาได้เลยครับ สวัสดีครับ